ให้ผู้บริหารพูดถึงที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อสวัสดีนะครับก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือตัวเนี้ยเราตั้งใจทำออกมาเพราะว่าให้ลูกค้าที่แบบดูแลตัวเองแล้วก็รักสุขภาพอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คนที่แพ้นมวัวด้วยเราก็เลยออกแบบมาเป็นตัวเป็น plant protein นะครับ ใช่
ความพิเศษมีอะไรบ้างครับ
ความพิเศษของ plant protein เนี่ยนะคะก็คือมีไฟเบอร์นะคะที่ช่วยระบบขับถ่ายซึ่งพี่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายลำไส้ตอบโจทย์มากๆเลยแล้วก็พี่ก็อยากหุ่นดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบเรากินเข้าไปแล้วเราก็จะไม่ค่อยหิว ทำให้เราแบบควบคุมน้ำหนักได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0% วีแกน 100% คนแพ้แลคโตสก็กินได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเรียกว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ
อืม
เริ่มทำแบรนด์มาจากตัวเราเองก่อนเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นทั่วไปเพราะว่าหลายคนพอพูดถึงเรื่องคนก็จะมีว่ามันก็มีทั่วไปของเรามันมีความพิเศษตรงไหนครับ
ของเราใช่ไหมครับก็คือหนึ่งของเราออกแบบมาให้แบบกล่องดูน่ารักแล้วก็ใช้พกพาง่ายไม่ต้องแบบตักใส่กระปุกจากกระปุกมาก็คือตัวนี้สามารถฉีกทานได้เลยและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ของเราอ่ะก็คือเราลอง test ด้วยกลิ่นของเราเองเพราะว่าอย่างที่รู้ว่า plant protein อะทานค่อนข้างยากใช่ไหมครับ plant protein ทานยากแล้วก็เป็นแบบมันจะฝืดคอแต่ของเราอ่ะจะทานง่ายแล้วก็กลิ่นหอมเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะไปกลบกลิ่นของตัว โปรตีนได้ดีเลยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครูเราเป็นผู้ใช้จริง
ผู้ใช้จริงทดสอบแล้ว
ตอนที่เขาติดต่อมารู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งแรกบอกเลยว่ากินง่ายกินง่ายมาก เพราะว่า ด้วยมันเป็นรสช็อกโกแลตที่ภูชอบอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็เนื้อของโปรตีนเนี่ยบอกเลยว่ามันแบบ แทบจะเหมือนแบบเป็นแบบกินน้ำกินน้ำไปเลย สามารถแบบกลืนเข้าไปได้เลยครับ เพราะว่าแบบ มัน กินได้ทุกวันอ่ะเป็นแบบสิ่งที่สมมุติเราแบบกินข้าวแล้วแบบโปรตีนอาจจะยังไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็กินตาม แต่ถ้าเป็นของภูอย่างของภูเนี่ยจะเป็นไปเล่นฟิตเนสแล้วพอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็กินเข้าไปปั๊บมันก็จะโปรตีนไป ซ่อมแซมพอดี แล้วทำให้เราแบบกล้ามขึ้นครับ
รู้สึกไงบ้างที่เขาเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์
โหขอบคุณครับขอบคุณ เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของแบรนด์ Friendly Me ครับก็ ดีใจดีใจมากๆดีใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินครับ แล้วก็พอมาได้ถ่ายจริงได้มาลองชิมได้มา แบบสัมผัสมันจริงๆเนี่ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสินค้าที่เข้ากับเราด้วยครับ เข้ากับไลฟ์สไตล์ในช่วงนี้แล้วปกติผมก็แบบเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ ก็ มีตัวนี้มาช่วยเป็นโปรตีนซ่อมแซมในแบบ everyday ในทุกวันก็ ตอบโจทย์มากๆครับแล้วก็ บอกได้เลยว่าคนที่อยากสุขภาพดีทุกคนกินได้อย่างง่ายดายพร้อมหุ่นดีผอมเพรียวไปเลยจ้ะ
อืมอืมทำไมถึงต้องเป็นภูครับ
ก็อย่างที่น้องภูนะครับเบียร์เคยร่วมงานหลายรอบมากเลยแล้วก็น้องอ่ะน่ารักแล้วก็ เคยดูซีรีส์ด้วยใน Pit Babe เนาะก็คือแบบเขาก็เคยถอดเสื้อเนาะเราก็เห็นแบบเออหุ่นเขาก็ดีนะเขาซ่อนรูปนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบเหมาะกับแฟนๆของเขาด้วยครับแล้วก็เลยเลือกน้องภูมาเลยแบบไม่ต้องคิดตัดสินใจแค่2 วันเองมั้งแล้วก็ติดต่อค่ายเลยใช่
อืมอย่างวันนี้นอกจากเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วยังมีกิจกรรมกับแฟนๆเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ครับก็วันนี้นะครับก็คือจะมีกิจกรรมแบบเป็นการเปิดตัวด้วยแล้วก็จะเป็น after party ด้วยก็คือ รู้สึกขอบคุณแฟนๆมากที่สนับสนุนนะครับที่แบบสนับสนุนน้องภูสนับสนุนแบรนด์นะครับเพราะว่า นี่ก็เป็นการจัดงานครั้งแรกถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ
หลังจากที่ได้ภูมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างครับกับผลิตภัณฑ์ที่ขายไป
feedback ดีมากเลยครับเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าเรา เปิดขายมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ PR ตั้งแต่เปิด teaser มาเลยแบบแฟนๆตอบรับดีมากแล้วก็สนับสนุนดีมากเลยครับแล้วก็ สินค้าแบบโซเอาแบบโซเอาแบบโซเอาเลยตั้งแต่แบบยังไม่ทันจัดงานนี้เลยใช่ครับก็เลยแบบไม่ได้มีมาแจกพี่ๆเลยใช่ครับเพราะว่า
ยังไม่จบ
โซเอาแม้กระทั่งพรีเซนเตอร์ยังไม่ได้เลยใช่เพราะว่ามาโซเอาเลยเรากำลังเดี๋ยวถ้าเราได้ล็อตใหม่มาเดี๋ยวเราจะแจกให้นะครับ
ผมก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ผู้บริหารกับภูฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายว่าที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับของเราก็จะมีFacebook Instagram นะครับแล้วก็ X นะครับแล้วก็หรือ Line Official นะครับก็คือจะเป็น Friendly Me Thailand นะครับใช่ครับ
ให้ภูฝากผลิตภัณฑ์
ก็ขอฝาก แบรนด์ Friendly Me นะครับที่ภูเป็นพรีเซนเตอร์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะหุ่นดีไปพร้อมกับภูครับแล้วก็ขอให้ติดตามรายละเอียดต่างๆทางเพจ Friendly Me ที่พี่เบียร์บอกเมื่อกี้ได้เลยครับแล้วก็ ปีนี้เจอกันอีกยาวๆจ้ะนี่เพิ่งอันแรก
ใช่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือจะเป็นจัดงานเปิดให้กับแฟนๆทุกคนได้เข้าได้ดูเลยได้ดูฟรีครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะทั้งสามท่านมองกลาง insert ครับ